สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาวนรอบการทำงานนะครับด้วย while loop นะฮะ while loop จะ เหมือนกับ while loop ใน JavaScript นะฮะใช้หลักการทำงานเดียวกันนะครับ แต่ก็ เราจะมาสาธิตด้วย PHP กันดูนะครับ เริ่มจากสร้างไฟล์ PHP ขึ้นมาก่อนนะฮะสร้างเอกสาร HTML ขึ้นมาก่อนก็ได้นะฮะแต่ว่าตอนเซฟเนี่ยก็อย่าลืมเซฟเป็นนามสกุล .php นะครับภายในแท็ก body ผมประกาศแท็ก PHP นะครับ นะฮะ เราจะสร้างตัวแปร array ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บ ชื่อผลไม้นะครับ สมมตินะฮะ string fruit fruit นะครับ เท่ากับ array วงเล็บเปิดนะครับ แตงโม ครับผมจะใส่ผลไม้ไป 5 อย่างนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ ตัวแปร array fruit นะครับ ก็จะมีสมาชิกอยู่ 5 ตัว ก็คือแตงโมเงาะทุเรียนลองกองมังคุดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะฮะ แต่อย่าลืมว่า ดัชนีหรือค่าตัวเลขที่บ่งชี้ ตัวแปรนะครับ มันจะเริ่มที่ 0 นะครับ array fruit ลำดับที่ 0 นะครับ ก็จะมีค่าเป็นแตงโม ลำดับที่ 1 เป็นเงาะ ลำดับที่ 2 เป็นทุเรียน ลำดับที่ 3 เป็นลองกอง ลำดับที่ 4 เป็นมังคุด นะครับ นี้เราจะลองนับตัวแปรกันก่อนนะครับว่านับดูว่าในสมาชิก ของตัวแปร fruit เนี่ยมีกี่ตัวนะครับ วิธีการนับนะครับ เราจะใช้ ผมสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ สมมติว่าชื่อ string num นะครับ ฟังก์ชันที่ใช้นับก็คือ count นะครับคำสั่งที่ใช้นับนะครับ count วงเล็บเปิดและตามด้วย ตัวแปร array นะครับ แบบนี้นะครับ ลอง echo นะครับ ลอง echo string num ก่อนนะครับ มีผลไม้ string num string num ประเภทนะครับ แล้วเซฟนะครับ ผมตั้งชื่อไฟล์ว่า php while loop นะครับ กด F12 นะครับ เพื่อรันนะครับ เห็นไหมครับ ผลการรันเราก็จะมีข้อความว่ามีผลไม้ string num ประเภท string num ก็คือค่าที่ได้จากการนับตัวแปรนะครับ นับตัวแปร array นะครับ ซึ่งภายในตัวแปร array เนี่ยมีแตงโม เงาะ ทุเรียน ลองกอง มังคุดนะครับ ก็มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะฮะ ทีนี้เราจะมา while loop เพื่อแสดงออกมานะครับว่าในตัวแปร fruit เนี่ย array fruit เนี่ยมีผลไม้อะไรบ้างนะครับ ผมขอใส่ tag br เข้าไปนะครับ tag เพื่อให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับคำสั่งที่เราจะใช้นะครับก็คือ while loop while เนี่ยจะทำการตรวจสอบว่าเงื่อนไขที่อยู่ในวงเล็บทางด้านหลังเนี่ยมันเป็นจริงไหม ถ้ามันเป็นจริงเนี่ยมันก็จะไปทำงานต่อภายใต้ปีกกาอันนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังมันอีกนั่นแหละนะครับ หากว่าไม่เป็นจริงมันก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็ไม่ทำงานในปีกกานี้เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเงื่อนไขที่อยู่ในวงเล็บนะครับในวงเล็บนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นจริงนะครับ จึงจะทำงาน ทีนี้เงื่อนไขที่เราจะมาตรวจสอบก็คือตรวจสอบว่าตัวแปรที่ใช้เปรียบเทียบนะฮะว่ามีจำนวนมากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวแปร string num อันนี้หรือไม่นะครับ ผมสร้าง string i ขึ้นมานะครับกำหนดมีค่าเท่ากับ0นะครับคุณจะใช้ string jkl อะไรก็ได้นะครับผมขอใช้ string i ก็แล้วกันนะครับ while วงเล็บนะครับ แล้วก็ string i นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ string i น้อยกว่าหรือเท่ากับ string num num เนี่ยนะครับนะฮะถ้า string i เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ string num ก็ให้ทำงานภายใต้บรรทัดที่ 21 เป็นต้นไปนะครับ เราจะทำการ echo นะครับ echo string i นะครับ เพื่อแสดงลำดับที่นะครับลำดับที่นะครับ แล้วก็ echo ชื่อผลไม้ออกไปนะครับ ตอนที่เราจะ echo ออกไปเนี่ย เราจะใช้ echo string fruit นะครับ และตามด้วย bracket อันนี้นะครับ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมๆนะครับ bracket และตามด้วย string i นะครับ แล้วก็ปิด bracket นะครับ เสร็จแล้ว จุดด้วย นะครับคำสั่ง br แบบนี้นะฮะเพื่อ ไม่ให้มันติดติดกันนะฮะจะให้มันตบลงไปทีละบรรทัดนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเราต้องทำการ string i บวกบวกนะครับให้กับตัวแปร i นะฮะเพราะว่าตัวแปร i เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ0นะฮะ เมื่อทำงานรอบแรกเนี่ย string i เนี่ยมีค่าเป็น0มันน้อยกว่า num แน่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีบรรทัดเนี่ยไอตัว loop ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็น infinity loop นะครับมันก็จะทำงานไม่รู้จบ นะครับ save นะครับกด F12 run เห็นไหมครับ มีแตงโมเงาะทุเรียนลองกองมังคุด ต้องน้อยกว่า นะครับ โอเคครับเห็นไหมครับก็จะมี แตงโมลำดับที่0เงาะลำดับที่1ลำดับที่2เป็นทุเรียนลำดับที่3เป็นลองกองลำดับที่4เป็นมังคุด นะครับแบบนี้ นะฮะก็จะมีผลไม้5ประเภท นะครับ สำหรับ while loop นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ